ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมลงนามความร่วมมือในการจัดโครงการปลูกจิตสำนึกรักการออม เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ชสอ.ในฐานะที่มีบทบาทภารกิจในการส่งเสริมและเผยแพร่การสหกรณ์ออมทรัพย์ ให้ดำเนินการตามหลักการสหกรณ์สากล พร้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีพระราชดำริโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับสหกรณ์และสนองแนวพระราชดำริ ที่ต้องส่งเสริมวิธีการสหกรณ์ให้แพร่หลายไปยังเด็ก ชุมชนสหกรณ์ ชุมชนออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด หรือชสอ.จึงร่วมกับชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดทำโครงการออมทรัพย์ออมความดีขึ้น เพื่อปลูกจิตสำนึกและส่งเสริมการออมอย่างเป็นรูปธรรม ให้กับโรงเรียนและนักเรียน เสริมสร้างนิสัยให้เด็กและเยาวชนรู้จักประหยัด ใส่ใจอย่างมีเหตุผลและเก็บออมไว้ใช้ในอนาคตเมื่อจำเป็น โดยได้ตั้งเป้าโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการอย่างน้อยจังหวัดละห้าโรงเรียน รวมกว่า ห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนทั่วประเทศ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน